เครื่องสำอาง Pasberry ถึงคุณไม่ใช่ดารา แต่คนธรรมดาก็สวยได้
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง Pasberry
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ผิวสวยโดนใจ
โดนใจเออสติผู้หญิงอีกแล้วพี่ฟุก
เออ ใช่ไหมอ่า นะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้อยู่กับฟลุกสาวิตรีสารวัตรค่ะ และ
บิวตี้สัญญาเด่นฟ้านภาพลค่ะ
อ๋อ น้องบิวปีใหม่ไปไหนมาคะ
ปีใหม่ไปสวดมนต์ข้ามปีค่ะที่บ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อ่าที่ต้องถามเพราะว่าเราเพิ่งได้เจอกันเนอะเอาละค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะ เรามีมาเป็นเซตเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคะ
<laughs> อืม
เราจะเจาะเซตนี้ แล้วจะต้องบอกว่าเป็นราคาพิเศษ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ยินปุ๊บว่าเซตนี้น่าสนใจขนาดไหนรีบโทรเข้าไปค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก แปด แปด หก เก้า เก้า เก้า
ถูกต้องค่ะ
จะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้บิวไม่ได้สวยขนาดนี้
ใช่ ไม่ได้ผิวดีขนาดนี้เพราะเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด
อ่า
เป็นคนเด็กอีสานธรรมดา ที่วิ่งเล่นตากแดดตากลม
อ่า
ไม่เคยใช้ครีมกันแดด ไม่เคยใช้ครีมบำรุงผิว
ค่ะ
หน้าก็ดำ ตัวก็ไหม้คุณผู้ชมขา
อืม
แต่ปัจจุบันนี้พอเราโตมากขึ้น
ค่ะ
อยากจะดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้น
อยากมีผิวที่ขาว อยากมีผิวที่ใส อยากลบเลือนฝ้ากระจุดด่างดำเก่าๆที่เคยเป็นมาก่อนนะคะ
อืม จริงๆแล้วบิวเนี่ยเป็นคนสวยอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าพอด้วยเอ่อการที่แบบเราไม่รู้ว่าเราจะต้องดูแลตัวเองยังไง
อืม ค่ะ
เราไม่รู้ว่าเออผิวเราแบบเนี้ยมันคงไม่ต้องทาอะไรเพิ่มเติมมั้ง
อืม ใช
มันก็ปล่อยไปตามธรรมชาติใช่ไหม
่ คือเราก็นึกว่า เราอยู่ที่นั่นไงพี่ฟุก ก็มีแต่คนผิวเหมือนเหมือนเรา ผิวคล้ำๆเหมือนเรา
ค่ะ ก็เราก็โอเคแล้วเออโอเคแล้ว
แล้วเราก็โอ๊ยโอเคแล้วก็ไม่ได้ดำนะ แล้วก็ผิวธรรมดา
ใช่
แต่พอเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
มาเจอแต่คนผิวดีๆ ผิวขาวรู้สึก โอ้โห มันฉันเหมือนกา
อ๋อ
เป็นกาในฝูงหงส์อะไรแบบนั้นเลยทีเดียว
มีรูปให้ดูไหม
มีมีรูปยืนยันนะคะให้ดูก่อนหน้านี้เลยนะคะ
ก่อนหน้านี้น้องบิวเป็นยังไงคะ
ก็จะเป็นรูปตอนที่เข้ามากรุงเทพแรกๆ ในช่วงปีแรก
เออ
สอง ปีแรก คือดำมากนะคะตอนนั้นเป็นรูปที่ไปถ่ายแบบ
อืม
แต่งหน้าคือช่างแต่งหน้าเนี่ยถึงกับบ่น
อืม
พยายามจะแต่งให้ดูดีให้ดูขาว แต่ว่าแต่งมาไงก็ยังดำนะคะ
อืม คือดำทั้งตัวไหมคะ หรือว่าดำแค่หน้าดำแค่เอ่อขาดำแค่แขน
คือดำทั้งตัวแต่บริเวณใบหน้าดำสุด
ทำไมอ่ะ
หน้าดำกว่าตัวคิดดูสิปกติคนเราหน้าจะต้องขาวกว่าตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นคือหน้าบิวดำกว่าตัว
อืม ค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโดนแสงแดดมากที่สุด
เพราะว่า ใช่ และไม่ทาครีมป้องกันแสงแดด ไม่ทาครีมกันแดดเลย
อืม
เพราะคิดว่าเหนียวเหนอะหนะถ้าภาพพร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนขึ้นมาเป็นภาพเมื่อก่อนของน้องบิวเนาะ
เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเลย
ถูกต้องนะคะ
อืม
ก็เอางี้ด้วยกัน ก่อนที่เราจะรอภาพขึ้นเนี่ย เดี๋ยวบิวขอพูดนิดนึงว่า
ค่ะ
ถ้าสำหรับใครตอนนี้กำลังทุกข์ใจ
ค่ะ
เรื่องความดำความหมองคล้ำต่างๆหรือแม้กระทั่งมีปัญหาฝ้ากระ
อืม แก้ได้ไหม
สามารถแก้ได้
ค่ะ
วันนี้ฝ้ากระที่คนเป็นมานานแสนนานเนี่ยคุณผู้ชมคะไปเลเซอร์บางทีก็ไม่หาย
อืม
กลับมาเป็นมากกว่าเดิมแต่วันนี้เพียงแค่คุณใช้ครีมบำรุงผิวนะคะ
ค่ะ ไม่ต้องไปเลเซอร์
ไม่ต้องไปเลเซอร์ไม่ต้องไปเข้าคลินิกปรึกษาหมอ
ไม่ต้องไปกรอผิว
ไม่ต้องไปกอผิวไม่ต้องไปใช้สารประหลอดสารอันตรายเลยพี่ฟุขา
ไม่ต้องไปใช้ เอ เอช เอ ผลัดเจลผิวหน้าให้หน้าบางลงบางลง
ถูกต้อง ไม่ต้องใช้วิธีอันตรายใดๆเลย
ไม่ต้อง แค่ทาครีม
ถูกต้องค่ะวันนี้แค่คุณผู้ชมเพียงแค่ทาครีมแค่นั้นคุณก็จะมีผิวหน้าที่สว่างกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ช่วยลดเลือนปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำได้อีกด้วยกับเซตนี้เลยที่นำมานะคะ
อืม ค่ะวันนี้
ขั้นตอนแรก
วันนี้มีสามตัวด้วยกันใช่ไหมคะเป็นเซต
นะคะ ถูกต้องค่ะ
เราจัดเซตมาให้
นี่เลยนะคะเป็นโฟมล้างหน้าทองคำนะคะตรงนี้เลยด้านหน้านะคะที่เราจัดเซตมาให้นะคะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนการล้างหน้านะคะในช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะต่อมาเลยก็คือครีมไข่มุกดำนะคะกระปุกสีดำทางด้านหน้าตรงนี้เนาะกระปุกสีดำตรงนี้ก็ใช้ทาได้นะคะในทั้งตอนเช้าและก็ตอนเย็นเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนอีกตัวหนึ่งคือครีมกันแดด Sun Bright ร้อยนะคะตัวนี้เลยนี่
ตัวนี้ อันนี้เป็นเซตนี้เลยที่น้องบิวจัดมาให้
ถูกต้องค่ะ
น้องบิวบอกว่าเซตนี้ก็ทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสได้แล้วก็ปกป้องคุณจากแสงแดดได้ด้วย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะคะแค่สามตัวเท่านั้น
สามตัวแค่นี้คุณผู้ชมค่ะสามารถผิวใสขึ้นได้ผิวดูดีขึ้นได้ฝ้ากระที่เคยเป็นรูจางขึ้นได้และต้องบอกว่าสินค้าที่เรานำมาในวันนี้นะคะเป็นสินค้าที่ได้รับการรับรองจากอย.เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ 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 อ่า
ไม่มีสารอะไรต้องห้ามไม่ทำให้ผิวหน้าบางแต่ทำให้ผิวหน้าสว่างกระจ่างใสขึ้นเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจในความปลอดภัยได้
อืม
Pasberry อยู่มาเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วพี่ฟุกคะ
อืม
มีฐานลูกค้าที่เยอะมาก
แล้วก็มีการสั่งซื้อที่ซ้ำ
และ ถูกต้องมีการสั่งซื้อซ้ำเพราะลูกค้าใช้แล้วเกิดความประทับใจพึงพอใจใช้แล้วเห็นผลแล้วบอกต่อ
ค่ะ ค่ะ
ฐานลูกค้าเราขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวขอเริ่มต้นจากการล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าทองคำก่อนนะคะ
ค่ะโฟมล้างหน้าทองคำก็จะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะน้องบิว
ค่ะหลักๆเลยคือทองคำแท้
ค่ะ
นะคะทองคำแท้ตรงนี้มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะซึ่งนำเข้าจากประเทศสเปนเป็นทองคำที่บริสุทธิ์มากที่สุดแล้วเนื้อโฟมที่ได้คุณผู้ชมขาจะสังเกตได้เลยว่าเป็นสีทองจริงๆนี่เห็นไหม
อืม ค่ะ ลักษณะเข้มข้น นะคะ จริงๆแล้วเวลาล้างหน้าเนี่ยบีบน้อยกว่านี้ก็ยังได้
ใช
นะคะ แต่ว่าเราอยากให้เห็นลักษณะของเนื้อโฟมล้างหน้าที่เป็นมีส่วนผสมของทองคำอยู่
่ ทองคำแท้ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เป็น
นะ
glitter
ค่ะ
ไม่ได้เป็นเกล็ดเกล็ด
ใช
ไม่ได้บาดหน้า
่ คือปกตินะถ้าคนเคยเห็นตามท้องตลาดจะเป็นเจลใสๆแล้วเป็น
อ่า
glitter หรือเป็นเกล็ดทองคำ
หรือไม่ก็จะมีแผ่นเหมือนทองคำเปลวอะ
ค่ะ
ฉีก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 อยู่
ใช่แล้วซึ่งทองคำเปลวพี่ฟุกบอกไว้เลยว่ามันไม่เข้ากับผิวหน้าคนเราบางทีนะเพราะว่าตรงนั้นมันไม่บริสุทธิ์บางทีอาจทำให้เกิดอาการแพ้ได้แต่ตรงนี้เป็นทองคำที่สกัดเอามาทำเป็นเครื่องสำอางโดยเฉพาะเหมาะกับผิวหน้าของมนุษย์มากที่สุดแล้วเวลาเราล้างหน้าคุณผู้ชมขาเราต้องตีฟองก่อนเนาะ
ค่ะอืม อืม ค่ะ อืม
นี่
อืม
ถ้าเราบีบประมาณแค่นี้ก็พอเดี๋ยววันนี้จะตีฟองให้ดู การล้างหน้าในการตีฟองตรงนี้ช่วยลดแรงเสียดสีของนิ้วมือเรากับใบหน้าเรานะคะ ไม่ให้มันเสียดสีมากจนเกินไป
อืม
แล้วโฟมตรงนี้ด้วยเนื้อโฟมของเขาเนี่ยคือทำมาละเอียดมาก
ค่ะ
เนื้อโฟมของเขาจะแตกต่างกับเนื้อฟองธรรมดาทั่วไป
ค่ะ
แตกต่างจากโฟมล้างหน้าทั่วไป ลูกค้าทุกคนที่ได้ล้างพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ค่ะ
เนื้อโฟมนุ่มมากนุ่มจนกระทั่งเหมือนวิปครีมที่ใส่ในไอศครีมพี่ฟุก
ค่ะ อ๋อ ใช่แล้วก็มีความละเอียดเข้าไปทำความสะอาดทุกรูขุมขน
ใช่ค่ะ
ล้างหน้าเสร็จแล้วคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าหน้าสะอาดแต่ชุ่มชื้น
อืม
ไม่เสียความ เอ่อ ความเขาเรียกว่าความชุ่มชื้นออกไปกับการล้างหน้า
ถูกต้องคือ
หน้าไม่แห้งเอียดหน้าไม่ตึง
ใช่
สะอาดแต่ว่าชุ่มชื้นเหมือนเดิม อันนี้
ถูกต้องค่ะ
อืม
แล้วตั้งแต่การล้างหน้าเพียงครั้งแรกคุณผู้ชมคะจะสังเกตได้เลยนะว่าหน้ามันจะรู้สึกว่ามันไบรท์ขึ้น
ค่ะ
หน้าจะสว่างขึ้น ไม่ได้บอกว่าโอ้โหจากดำกลายเป็นขาวนะ อันนั้นคือเวอร์คุณผู้ชมขาอันนี้เราพูดในฐานของความเป็นจริงคือตรงนี้สามารถช่วยทำให้ผิวเราใสขึ้นได้จากทองคำแท้ๆนะคะและที่สำคัญใครก็ตามที่เป็นสิว
ค่ะ อืม อืม
ผิวหน้ามันหรือกระทั่งผิวหน้าแห้งมาก
อืม
ผิวหน้าแพ้ง่าย
ค่ะ
ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้คุณผู้ชมคะจะสภาพผิวอะไรสามารถใช้ได้หมด และที่สำคัญเลยมีสารสกัดจากชะเอมเทศ
ค่ะ
คนที่เป็นสิวนี่แหละใช้แล้วนะ สิวที่เคยเป็นเนี่ยก็จะยุบลง
บิวเคยเป็นสิวบ้างไหมคะ เพราะว่าหน้านิ้งมาก ก็เลยต้องบอกว่าถามว่าเป็นสิวบ้างไหมคะ
เป็น เป็นหนักเลยค่ะ
เป็นที่ไหนคะ
เป็นที่บริเวณหน้าผาก แล้วก็บริเวณแก้ม แล้วก็บริเวณข้างๆตรงนี้ค่ะพี่ฟุก
มาจากสาเหตุ
มาจากสาเหตุการใช้สารสเตียรอยด์
สารอันตรายต้องห้ามนั่นเองนี่นี่คือภาพที่บิวเป็น
ใช่ที่มีผสมในเครื่องสำอาง เมื่อก่อนคือคุณผู้ชมดูสังเกตภาพบนนะ
ภาพ
นั่นคือบิวพยายามแต่งหน้าเพื่อปกปิดแล้ว
อันนั้นคือมีรองพื้นมีคอนซีลเลอร์มีอะไรเรียบร้อยแล้วปกปิดแล้วก็ยังเห็นเป็นรอยนูนๆขึ้นมาเป็นผดๆนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
แล้วภาพที่มีเลือดออกล่ะคะ
ภาพที่มีเลือดออกก็คือว่าอยากหาย
อยากหายไปทำอะไรคะ
อยากหายแบบรวดเร็วอะค่ะ ตอนนั้นเราก็เลยไปกด
ไปกดที่แบบมีอุปกรณ์กดสิว
ไปกดมัน
แต่มีคนกดสิวให้เรา
ใช่อันนี้คือเข้าไปในคลินิกเลยพี่ฟุก มี
ค่ะ
คนมากดสิวให้ทำตามขั้นตอนเขาอย่างดี
เจ็บไหม
เจ็บมากค่ะ แล้วนึกว่าจะหายไง แต่ไม่หายค่ะ
ค่ะ
กลับมาเป็นภาพที่สอง คือกลายเป็นสิวอักเสบทีนี้
คือเป็นเป็นหนักกว่าเดิมและเม็ดใหญ่กว่าเดิม
ใช่ เป็นหนักมากแล้วก็เม็ดใหญ่มากนะคะส่วนรูปนี้คือเป็นรูปอตอนที่แต้มสิว
อันนี้คือไว้ทำอะไรคะ
ใช้ครีมแต้มสิวของ Pasberry นี่แหละนะคะ แต่เซตนี้ยังเรายังไม่ได้นำมา
อ๋อ
คือแต้มสิวไปแล้วคือสิวก็ยุบลงนะคะ แล้วก็ใช้เป็นเซตทองคำเนี่ยในการดูแลผิวหน้าค่ะ
อ๋อทำให้ผิวหน้าแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าทองคำนะคะของ
ถูกต้องผิวหน้าก็แข็งแรง
Pasberry จะต้องบอกว่าเป็นโฟมล้างหน้าที่ค่อนข้างมีคุณสมบัติที่ครบถ้วน แล้วใช้ใช้ได้ทุกสภาพผิวแล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
รวมไปถึงนะคะ พอใช้แล้วเนี่ยหน้าของคุณเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลง ครั้งแรกคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเป็นโฟมล้างหน้าที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับโฟมล้างหน้าอื่นๆใช่ไหมคะบิว
ใช่ถูกต้องเลยคือเขาจะไม่ทำให้หน้าแห้งตึงคุณผู้ชมค่ะแต่เขาจะทิ้งความชุ่มชื้นไว้บนผิวหนังอ่ะลองดูนะ
อืม อืม อืม
ด้านบนนี้คือด้านที่ล้าง
นี่แค่บิวแค่ล้าง
ด้านบนนี้คือล้างออกไปคุณผู้ชมเพียงแค่ครั้งเดียวเห็นไหม
คือบิวไม่ต้องบอกอ่ะก็ก็เห็นชัดเลยนะว่า ข้างบนเนี่ยจะมีมีความรู้สึกว่ามันใสกว่าด้านล่างนะคะ
เนี่ย ใช่
แล้วก็มีความชุ่มชื้น มีความมีน้ำของผิวออกมา
ใช่ดูมีน้ำมีนวลนะคะ
ใช่แล้วก็ไม่ดูแห้งตึง เพราะว่าปกติแล้วเวลาล้างหน้าถ้าแห้งตึงมากๆ คือพอล้างเสร็จซับหน้าแห้งจะเห็นเลยว่าเป็นขุยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีความชุ่มชื้นแล้วก็เหมาะกับทุกอากาศ
ต้อง
ไม่ว่าจะเป็นอากาศหนาวอากาศร้อนหรือว่าฝนตกก็ใช้ได้ทุก
ค่ะ ใช้ได้หมด
ทุกฤดูกาลนะคะอ่ะพอล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้ว
การที่เราล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ มันจะช่วยทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยเบาไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ถูกต้องขจัดสิ่งสกปรกต่างๆออก
เพราะว่า ใช่ สิวก็จะไม่เป็นสิวใหม่ไม่เกิดสิวเก่าค่อยๆหายไป
ค่ะ ใช่
พวกเอ่อการอุดตันของเครื่องสำอางก็จะลดลงนะคะ
ก็จะลดลง ถูกต้องค่ะ
กระฝ้าที่มีมันก็จะช่วยจางขึ้นด้วยเพราะว่ามีส่วนผสมของทองคำนะคะอ่ะต่อไปพอน้องบิวอยากให้พวกหน้ากระจ่างขึ้น
ใช่
หน้าใสขึ้น
ค่ะ
รอยสิวที่มีจางลงไป แล้วก็พวกคนที่เป็นกระเป็นฝ้าหาย
อืม
ทำยังไงต่อคะ
ง่ายมากๆเลยอย่างที่เราบอกเลย แค่คุณผู้ชมทาเป็นครีมบำรุงผิว
อืม
กระฝ้า จุดด่างดำที่เกิดจากสิว
ค่ะ
ความหมองคล้ำตั้งแต่กำเนิด
อืม
สามารถแปรเปลี่ยนเป็นผิวที่สว่างกระจ่างใสขึ้นได้ ฝ้ากระแลดูจางลง
ค่ะ
เราไม่ได้บอกนะว่าฝ้ากระหายเลย
เออหายทันทีทาปุ๊บหายเลย
หายทันที สาม วัน เจ็ด วัน อันนั้นคือไม่ใช่แล้ว แต่เขาจะค่อยๆดูจางลงจางลงเรื่อยๆ
อ๋อ
จนในที่สุดไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
อืม
ด้วยครีมไข่มุกดำกระปุกนี้นะคะ
ค่ะ ครีมไข่มุกดำจะต้องบอกว่าเป็นครีมที่เป็นติดอันดับขายดีของ Pasberry แล้วมียอดการสั่งซื้อซ้ำซึ่งเยอะมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ เป็น top three อยู่ใน
อ่า
สาม อันดับการสั่งซื้อที่มากที่สุด
พี่ว่าสามอันดับวันนี้
ถูกต้องค่ะถูก
ก็มีโฟมล้างหน้าทองคำ
อันดับหนึ่งโฟมล้างหน้าทองคำค่ะอันดับที่สองคือไข่มุกดำ
อันดับที่สอง
และอันดับที่สามคือครีมกันแดด Sun Bright ร้อย
เราจัดมาเลยสามอันดับต้นๆนะคะที่ขายดีประจำ
ถูกต้องค่ะ
Pasberry แล้วจัดเซตให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสนใจนะคะ โทรเข้าไปก่อนเลย ศูนย์ สอง หก แปด แปด หก เก้า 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 อ่ะไข่มุกดำมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะบิว
คุณสมบัติของเขานะคะ อย่างที่บอกว่าช่วยแก้ปัญหาคนที่เป็นฝ้ากระ เป็นจุดด่างดำต่างๆ ใบหน้าหมองคล้ำให้มีความกระจ่างสว่างใสขึ้น ด้วยคุณสมบัติของไข่มุกดำนะคะ ที่เราผสมลงไป ตรงนี้เป็นเมือกไข่มุกดำจากท้องทะเลเลยนะคะผู้ชม เขามีคุณสมบัติในการเข้าไปดูดซับเห็นไหมเราบอกว่าเป็นไข่มุกดำสีที่ได้ก็คือเป็นสีของไข่มุกดำจริงๆไม่มีการผสมสีกระปุกจริงที่คุณผู้ชมได้ไปนะคะ
ค่ะ อืม
จะมีปริมาณของเนื้อครีมเต็มกระปุก แต่ตรงนี้เราเป็นกระปุกที่เราใช้เทสเป็นประจำนะคะ
ค่ะ
กระปุกก็จะบุบไปบ้างนิดนึงเนาะ ตรงนี้สีที่ได้นะคะ
อืม
เป็นสีดำแบบนี้คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจ
อ่า
บางคนเห็น โอ้โห
ไม่กล้าทา
ทาไปน่าจะดำหรือเปล่า
น่าจะจะต้องค้ำแน่นอน
ค่ะ เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูเลยนะว่าถ้าเราทานะคะ
อืม
ในเนื้อครีมที่เป็นสีดำแบบนี้
พิสูจน์ด้วยคน
ให้พี่ปุ๊กลองทาดูนะ
อ่ะ ค่ะแล้วก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งทากลางคืนนะ
ค่ะ
ยิ่งทำให้ เขาเรียกว่าร่างกายของเราเนี่ยมีเวลาที่จะปรับสภาพตัวเอง
ซ่อมแซมผิวด้วยค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าเหมือนส่งเสริมให้เขาเนี่ยซ่อมแซมได้ดียิ่งขึ้น
ถูกต้องค่ะเพราะตรงนี้
นะคะ อันนี้ถึงแม้เป็นครีมสีค่อนข้างที่จะเป็นสีดำเขียวๆดำๆแต่ว่าเว่ลาทาแล้วเนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้ทำให้ผิวเนี่ยดำลงเลย
ค่ะ ใช เออ
อืม
เมื่อกี้เนื้อครีมยังเป็นสีดำอยู่คุณผู้ชมค่ะแต่พอทาไปสักพักเห็นไหม
ค่ะ ก็ซึมเข้าไป
ว่าเนื้อครีมเขาจะเข้าไปซึมลึกเข้าสู่เซลล์ผิวแล้วก็เข้าไปทำงานตรงนี้เลยใครที่มีฝ้ากระเดี๋ยวขอเน้นเลยนะใครที่มีฝ้าเป็นปื้นใหญ่ๆบริเวณโหนกแก้มหรือจะเป็นตรงไหนก็แล้วแต่หรือเป็นกระเป็นจุดเป็นจุดให้คุณผู้ชมทานะคะตรงนี้แล้วก็เน้นบริเวณที่เป็นฝ้านี่คือรูปของผู้ใช้จริงคือคุณแม่ของพี่แพทนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ของพี่แพทย์ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาฝ้ากระนะคะแล้วใช้แล้วดีขึ้น
ถูกต้องใช้แล้ว
นะคะเพียงแค่แต่งหน้าเล็กน้อยก็รู้สึกสวยขึ้นมาเพราะปกติคนที่เป็นฝ้าหรือเป็นกระนี่นะคะจะต้องเอาคอนซีลเลอร์หนาๆมาทา
ใช่ค่ะ มาโบกไว้
แล้วเราแต่งหน้าแล้วเหมือนโบก
ค่ะ
โบกหน้า
เออ
แล้วก็หน้าก็จะลอยๆแต่ว่าเราเห็นได้เลยว่าหน้าและคอของคุณแม่ของพี่แพท
ใช่
คือเป็นสีที่ใสขึ้น
ใสขึ้นไหม คือคนละสีคุณผู้ชมขา
ใช่ค่ะ
คนละสีเลยจริงๆแล้วหน้าคุณแม่คือก่อนหน้านี้คือไหม้มากแล้วเป็นฝ้าที่แบบว่าหนาแล้วก็ลึกมากแล้วภาพแรกคือคุณแม่ไปกรอเกล็ดอัญมณีมา
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ทำหลายอย่างมาก
ไปกรอผิวหน้าไปใช้สารประหลอดต่างๆมา
คุณแม่ไปซื้อครีมตามท้องตลาดที่ไม่มีอย.ด้วย
ใช่
นะคะเพราะว่าจากคำบอกเล่าของเพื่อนๆนะคะซึ่งคิดว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยก็จะต้องเคยแบบนี้เหมือนกันไปซื้อสิตรงนั้นน่ะถูกนะเออ
ค่ะ อืม เออใช้แล้ววันเดียวฝ้าหายเลย
ใช่แล้วก็อยู่ข้างๆแผงผัก
เออ
แล้วก็ไปซื้อมาใช้
แต่ใช้แล้วหนึ่งเดือนน่าจะไหม้นะน่าจะลอกดำกว่าเดิม
แล้วก็ เขาไม่ได้บอกแบบนี้ไงเขาบอกแค่ว่าน่าจะใสขึ้นฝ้าจะหายไปแล้วมันหายจริงๆค่ะภายในสามวันห้าวัน
อ๋อเหรอ อ้าว ค่ะ
แล้วคุณไม่คิดแปลกใจบ้างหรอคุณไม่คิดแปลกใจหรอทำไมหายเร็วหลังจากนั้นค่ะหน้าคุณบางลงเพราะว่าถูกสารอันตรายต้องห้ามพอหน้าบางลงปุ๊บเจอแสงไฟเจอแสงแดดปุ๊บไปเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะ เออ เผาทำลายไปกันใหญ่เลย
หน้าก็จะแบบเป็นแบบคุณแม่
ถูกต้องแต่ตรงนี้ไข่มุกดำไม่ได้ทำให้หน้าบาง
อืม อืม
ไม่ได้ทำให้หน้าเกิดอาการไหม้เขาค่อยๆผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวนะคะจากทั้งอัลฟาอะบูตินนะคะและไข่มุกดำและที่สำคัญยังมีสารสกัดเจ็ดชนิดจากดอกไม้อิตาลี
ค่ะ อืม
นะคะตรงนี้ต่างช่วยการเกื้อหนุนสรรพคุณการทำให้ผิวหน้าเราสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติไม่บางไม่แสบไม่ร้อนทาแล้วออกแดดได้อืม
อืม อ่อ ขอดูภาพคุณแม่แหววอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อยากให้ดูว่าใบหน้าโดยรวมนั้นกระจ่างใสขึ้นจริงๆเพราะว่า
ใช่
คุณแม่ทาทั่วหน้านะคะบางคนบอกว่าใช้ไข่มุกดำไปสักพักหนึ่งหน้าดูขาวขึ้น
ค่ะ อืม
ทำไมกระดูชัดเจนขึ้นคะเพราะว่าใบหน้าโดยรวมดูขาวขึ้นพอใบหน้าโดยรวมดูขาวขึ้นแล้วอยากให้ทาครีมไข่มุกดำเน้นจุดใช่ไหมบิว
เน้นเฉพาะตรงที่มีปัญหาเลยเพราะว่าอย่างที่พี่ปุ๊กพูดถูกต้องเลย
อืม
ลูกค้าหลายคนบอกว่าโอ้โหพอใช้ไปแล้วทำไมกระเด่นทำไมฝ้าเด่นเพราะหน้าทั้งหมดเขาขาวขึ้นเขาปรับใบหน้าองค์รวมทีนี้เลยพอตรงไหนที่มันเด่นเราเน้นไปเลยเอาไข่มุกตรงนี้แหละแต้มไปเลยเน้นๆไปเลยตอนเรานอนนะคะ
เออ อืม นวดวนๆ
ใช่นวดวนเอาไว้แล้วนอนไปตื่นขึ้นมานะคะคุณผู้ชม
อืม
ผิวเนี่ยมันจะมีการผลัดเซลล์ผิว
อืม
ออกไปทุกวันทุกวันทุกวันบริเวณที่เข้มก็จะค่อยๆจางและจะกลายเป็นสีผิวที่เรียบเนียนจนในที่สุดจะไม่สามารถมองเห็นฝ้ากระได้ด้วยตาเปล่า
อืม นี่นะคะฝ้าก็เป็นปัญหาที่หนักใจ
อืม ถูกต้อง
เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นฝ้าแบบปูดออกมาเลย
โอ้โห
บางคนเป็นฝ้าแบบเขาเรียกว่าฝ้าเนี่ยมีสามแบบใช่ไหมฝ้าก็มีแบบฝ้าตื้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ยังพอรักษาได้นะคะ
อืม
ฝ้าผสม
ค่ะ
แล้วก็ฝ้าลึกเพราะว่ามันฝังลึกมาก
ถูกต้อง ฝังลึกแล้วทีนี้หายาก
บางคนแบบปูดออกมาข้างนอก
ค่ะ
ก็จะต้องใช้เวลาหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเวลาที่รักษาหรือว่าเวลาที่ใช้ครีม
อืม
บางคนบอกกระปุกเดียวฉันดีขึ้นแล้ว บางคนบอกต้องสองกระปุก
ค่ะ
หรือบางคนบอกใช้ติดต่อกันมาหนึ่งปีแล้วฝ้าดีขึ้นเยอะเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ จะค่อยๆทำให้ผิวหน้าของคุณดีขึ้น ไม่ต้องรีบค่ะ แต่ปลอดภัย
ถูกต้องพี่พูดถูกเลยอย่ารีบแต่เราเน้นปลอดภัยและเห็นผลจริงและสามารถอยู่ได้ตลอดไป
อืม ค่ะ ไม่ต้องสวยรีบ เพราะว่าถ้าสวยรีบแล้วจะไม่สวยต่อมา
ถูกต้องอันนี้ถูกต้องเลย
นะคะ หน้าอาจจะบาง หน้าอาจจะเป็นด่างขาวจากการที่คุณใช้สารเคมี หน้าอาจจะเป็นด่างขาวจากการที่มีสารประหลอด มีสารสเตียรอยด์
ค่ะ
มันคุ้มกันหรือเปล่า มันไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มไม่คุ้มกับผลลัพธ์ที่ได้มาเนาะคุณผู้ชมเนาะทีนี้พอเราหน้าขาวใสแล้ว
นะคะ อืม ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นมากที่สุดถ้าไม่อยากเป็นฝ้าไม่อยากเป็นกระไม่อยากใบหน้าหมองคล้ำกลับคืนมาคุณผู้ชมขาเราต้องมีการปกป้องผิวจากครีมกันแดด
ค่ะ
ซึ่งครีมกันแดดที่เรานำมาในวันนี้ก็เป็นครีมกันแดดเพียงหนึ่งเดียวที่ต้องบอกว่าสามารถปกป้องผิวได้ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกว่าๆด้วยนี่ใช่ไหม
ยี่สิบสี่จุดหก ชั่วโมงพี่ฟูขา
ทำไมถึงต้องปกป้องยาวนานขนาดนั้นนะ จริงๆคนเราไม่ได้เจอแดดนานขนาดนั้นนะบิว
เอาง่ายๆเลยนะบางคนคิดว่าการออกแดดเนี่ยคือจะโดน
แค่ไม่กี่ชั่วโมง
อ่ะสมมุติว่าตื่นขึ้นมาอยู่ในบ้านไม่เป็นไรไม่ต้องทาครีมกันแดดก็ได้เดี๋ยวออกนอกบ้านถึงทาครีมกันแดดไม่จริงคุณผู้ชมขาเวลาเราตื่นขึ้นมาปุ๊บเราเปิดไฟนีออนแป๊ะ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 ในบ้าน
เออ ค่ะ ค่ะ ไฟนีออนก็ทำให้ดำได้
ไฟนีออนทำให้ผิวเราดำได้นะ
อืม
ตรงนี้แหละบางคนเขาเรียกว่าหลงละเลออุ้ยไม่รู้ไม่เป็นไรไม่ต้องทาหรอกแต่จริงๆแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ ไฟนีออนไม่น่าจะทำให้ดำได้
ไฟนีออนเนี่ยตัวดีเลยค่ะ
ค่ะ
ทำให้ผิวดำทำให้ผิวคล้ำและทำให้เกิดฝ้ากระได้ด้วย
อืมนอกจากไฟนีออนแล้ว
นะคะ
ยังมีอย่างอื่นอีก ใช่ไหม
อ๋อไฟสปอตไลท์ฟลูออเรสเซนต์ต่างๆ
เออ บางคนบอกว่า อ้าว เขาไม่ได้เจอแบบเรานี่ เขาไม่ได้เจอไฟแบบในห้องส่ง
อ๋อ
จะบอกให้ค่ะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณดำได้นั่นคือ อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหละ
หน้าจอ TV
หน้าจอ TV ใช่
คอมพิวเตอร์
ดูหนัง เล่นคอมพิวเตอร์
ค่ะ
เล่นโน้ตบุ๊ก เล่น iPad นะคะ
อืม
เล่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ รวมไปถึงเล่นโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
พวกนี้ค่ะจะมีรังสีออกมาแล้วทำให้ผิวหน้าของคุณดำลงได้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว
อืม ถูกต้อง
อืมนะคะ เขาถึงบอกว่ามีค่าของ เอ่อ เขาเรียกว่าการปกป้องผิว เอส พี เอฟ ทำไมต้องมี เอส พี เอฟ ทำไมต้องมี พี เอ บวกบวก ทำไมต้องมียู
ค่ะ
วี เอ ยู วี บี คือเขาจะปกป้องคุณจากรังสีจากดวงอาทิตย์ จากรังสีที่ทำให้เป็นมะเร็งได้
ใช่
จากรังสีจากคอมพิวเตอร์ จากรังสีอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
จากรังสีอื่นๆ เขาจะปกป้องทั้งหมดเลยใช่ไหมบิว
ถูกต้องครอบคลุมทั้งหมดเป็นการปกป้องที่สามารถปกป้องได้อย่าง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ
ค่ะ
และครีมกันแดดที่เรานำมาในวันนี้คุณผู้ชมคะเป็นสูตรกันน้ำ
อืม
นะ แต่ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เหนียวเหนอะหนะ
ค่ะ อ่า
เนาะเมื่อก่อนบิวเป็นคนเกลียดครีมกันแดดมากเพราะเคยทาแล้วสิวขึ้นเยอะกว่าเดิมทาแล้วหน้ามัน
ค่ะ อืม
ทาแล้วหน้าเปลี่ยนสีกลายเป็นสีเทา
เออใช่
ทาแล้วไปโดนฝน หน้ากลายเป็นสังขยากลายเป็นเส้น
คือจะบอกว่าครีมกันแดดเป็นอะไรที่หาซื้อยากมาก
ค่ะ
เราจะไม่ไม่เคยใช้หมดหลอด เพราะเรายังรู้สึกว่าไม่โอเคกับครีมกันแดดนี้
ใช่
เราก็พยายามหาครีมกันแดดเรื่อยๆไป
ถูกต้อง
พอไปเจอก็ซื้ออีก พอไปเจอก็ซื้ออีกนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าครีมกันแดดตัวนี้คุณใช้แล้วคุณจะต้องติดใจแน่นอน ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ได้ ผิวสีที่แตกต่างกันใช้ได้ เนื้อครีมเป็นสีขาวแบบที่น้องบิวกำลังทาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เนื้อครีมจะเป็นสีขาวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเนื้อครีมเขาจะไม่วอก เพราะสามารถเข้าได้กับทุกสภาพผิวอย่างที่พี่ฟุกบอกเลยผู้หญิงผู้ชายใช้ได้เด็กนะคะลูก
อืม
น้องเอย่าลูกสาวของคุณแพทนะคะอายุ แปด เดือนตอนไปเชงเม้งเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ยังทาตรงนี้ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคือง เด็กไม่ร้องไห้งองแงเพราะรำคาญตัวนะเพราะตรงนี้เขาไม่เหนียวเหนอะหนะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมซึมหมดแล้วแล้วดูข้าง
อืม แล้วทำให้เย็นผิวด้วยใช่ไหม
ใช่ทำให้ผิวรู้สึกว่าเย็นแล้วก็ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นเห็นไหมว่ามันจะใสขึ้น
เห็น ใสขึ้นใสขึ้นแต่ไม่วอกเห็นบอกว่าไปถ่ายแบบแล้วก็ไม่ได้ทาครีมกันแดดเพราะกลัวหมดใช่ไหม
ใช่ เป็นเรื่องเล่าที่สามารถเอามาเปรียบเทียบได้ชัดเจนมาก
แล้วเป็นยังไงแล้วเป็นยังไง
ไปถ่ายแบบที่พัทยา
ค่ะ
ตอนเที่ยง
อืม
เราต้องเดินออกแดดไปแล้วแดดพัทยาแรงมากกลางแจ้งมาก แต่ด้วยความที่เราทาเป็นครีมกันแดด Sun Bright ร้อยตรงนี้ บริเวณผิวหน้าแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ผิวตัวอุ๊ย
เปลืองอ่ะ
กลัวหมดนะเปลืองอะทาของยี่ห้ออื่นแล้วกันทายี่ห้ออื่นเหนียวมากหนามากพี่ฟุกขา
อืม เออ
แล้วถ่ายไปวิ่งเข้ามาข้างใน แสบ
ร้อนข้างในผิว
ร้อน ร้อนผิวบริเวณตัวเพราะเราใส่ชุดบิกินี่แต่เอ๊ะหน้าไม่ร้อนก็ไปบ่นพี่แพทพี่แพทค่ะหนูร้อนมากไม่ไหวแล้วอ้าวไม่ทาครีมกันแดดเหรอพี่แพทถาม
อืม อืม
บอกว่าทาค่ะแต่ทาที่หน้าที่ตัวทาของยี่ห้ออื่น
อืม เออ
พี่แพทหยิบให้หนึ่งหลอดเลยพี่ให้ฟรีน้องบิวไม่ต้องกลัวเปลืองเอาตัวเนี้ยทาทั้งตัวเลย
เออ
บิวใช้ทาโลมทั้งตัวถ่ายแดดตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสาม
อืม
ประมาณนี้สามชั่วโมงนะคะผิวกายไม่เป็นไรเลย
ค่ะ
ไม่ไหม้เลยแต่ตากล้องค่ะใส่ทั้งหมวกคลุมใส่ทั้งฮู้ดคลุม
อยู่ในร่มด้วย
อยู่ในร่มค่ะถ่ายพวกเราอยู่ถ่ายเสร็จไปอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมคอพี่เขาไหม้
อืม
ไหม้ทั้งบริเวณคอเลยนะคะแล้วก็มาบ่นกับพี่แพทซึ่งเป็นการเปรียบเทียบกันให้เห็นว่า
ค่ะ อืม
คนที่ยืนถ่ายแบบอยู่กลางแจ้งแต่ทาครีมกันแดด
อืม
Sun Bright ร้อย
ค่ะ
ผิวกลับไม่เป็นอะไรผิวกลับไม่ไหม้แต่อีกคนที่อยู่ในร่มมีร่มเงาของต้นไม้นะคะแต่ไม่ได้ทาครีมกันแดดผิวไหม้ผิวแดงผิว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
burn และผิวก็ดำเลยอืม
เพราะว่าแสงแดดและความร้อนทะลุผ่านได้
ใช
นะคะ แต่ว่าตัว
่
Sun Bright ร้อยนะคะ จะ เด้งแสงแดดออกไป โดยการที่ว่าคุณทาปกป้องผิวนะคะ
ค่ะ
เคลือบผิวเอาไว้ แสงแดดที่ตกกระทบจะเด้งออกแบบนี้ค่ะ ลงมาแสงแดดกระทบปุ๊บเด้งออก
ใช
เพราะฉะนั้นจะไม่สะสมความร้อนอยู่ทาไปแล้วคุณก็จะรู้สึกเย็นผิวด้วย
่
ทั้งหมดนี้นะคะเป็นสินค้าที่ขายดี สาม อันดับของ Pasberry
ค่ะ
เราจัดเซตมาให้ค่ะ วันนี้เหลือเท่าไหร่คะบิว
วันนี้นะคะจากปกตินะคะ
จากปกติ
ถ้าคุณผู้ชมซื้อเป็นโฟมล้างหน้าทองคำแบบนี้ หนึ่ง หลอดเนาะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ
ค่ะ
ซื้อคู่กับไข่มุกดำหนึ่งกระปุกแบบนี้ราคา สามพันสี่ร้อย บาทสอง
ค่ะ
อย่างนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทถ้าคุณผู้ชมซื้อ
ค่ะ
สอง ชิ้นนี้คุณจ่าย ห้าพันแปดร้อย แต่วันนี้นำเป็นโปรพิเศษนะคะ ห้าพันแปดร้อย ลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
สองพันแปดร้อยเก้าสิบบาทยังไม่พอค่ะ
ค่ะ
วันนี้บิวบอกว่างั้นแถมเลย
อย่างที่บอกกันแดด
กันแดดซันไบร้อย
Sun Bright ร้อยแบบนี้เลยค่ะ มูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาทแถมไปฟรี เพราะฉะนั้นแสดงว่าคุณจะได้ไป สาม ชิ้นในราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าคุ้มมากนะคะกับผิวที่ใสกับผิวที่ขาวขึ้นเนาะ
คุ้มมาก คุ้มมากค่ะ ก็วันนี้นะคะ โฟมล้างหน้าทองคำแล้วก็ครีมไข่มุกดำปกติราคา ห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ ลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ฟรีครีมกันแดด Sun Bright ร้อยเป็นหลอดขนาดใหญ่นะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนี่แถมให้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเซตนี้อยู่แค่
ค่ะ
สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สนใจนะคะ โทรเข้าไปที่หมายเลข ศูนย์สอง หกแปดแปด หกเก้าเก้าเก้า ค่ะ ศูนย์สอง หกแปดแปด หกเก้าเก้าเก้า แจ้งด้วยว่าดูจากรายการผิวสวยโดนใจนะคะ จะได้ลดราคาให้ด้วยอ่าเหลือเท่า
ค่ะ อ่า
เหลือเท่านี้เลย สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เรารับสายไม่เยอะ ห้าสิบ สายเท่านั้น
ห้าสิบสาย
เพราะฉะนั้นรีบโทรเข้าไปค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะไปญี่ปุ่นค่ะ ไปดูเซตนี้กัน ใครที่ไปญี่ปุ่นนะคะ อยากจะลุ้นไปญี่ปุ่น โดยไม่ต้องเสียตังค่ะ เรามีโปรโมชั่นนี้ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ทัวร์ญี่ปุ่นลุ้นโชคค่ะ จะมีผลิตภัณฑ์ของ Pasberry ทั้งหมด ยี่สิบสอง ชิ้น ประกอบด้วยโฟมล้างหน้าทองคำหนึ่งหลอดค่ะ มาสก์หน้ากากทองคำหนึ่งหลอดใหญ่นะคะ แล้วก็ยังมีเซรั่มทองคำผสมกระดูกอ่อนปลาฉลาม Glow Bright Night Serum ที่ทาหนึ่งคืนเปรียบเสมือนคุณบำรุงผิวติดต่อกันถึง สิบสี่ คืนค่ะ เซรั่มประกายเพชรนะคะทำให้ผิวหน้าของคุณเรียวเล็กกระชับได้นะคะ แล้วก็มีพลาเซนต้าเซรั่มพร้อมกับเซรั่มเมือกหอยทากนะคะ ที่ทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นเต่งตึง ริ้วรอยหายไปค่ะ ไอไบรอบดวงตานะคะ ตัวต่อมาทำให้ริ้วรอยรอบดวงตาหายไป ตอบทุกโจทย์ปัญหาผิวรอบดวงตาไม่ว่าจะเป็นถุงใต้ตาหนังตาเหี่ยว รอยตีนกาตอบทุกโจทย์ปัญหาได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีคู่ที่ทำให้กระฝ้าจางหายไป ใบหน้าขาวกระจ่างใสขึ้น จะมีครีมไข่มุกดำแล้วก็กุหลาบพันปีนะคะ นอกจากนี้ยังมี Pink Tourmaline Day Cream ค่ะกันแดดที่มีส่วนผสมของรองพื้น ปกป้องผิวคุณมีค่า เอส พี เอฟ นะคะ หกสิบ ค่ะ แล้วก็ยังมี Pink Tourmaline Whitening Toner ไว้สำหรับเช็ดหน้าหลังจากที่คุณล้างหน้ากระชับรูขุมขน ใบหน้าจะดูอมชมพูมากยิ่งขึ้นค่ะ มีกันแดด Sun Bright ร้อยหนึ่งหลอดใหญ่นะคะ พร้อมกับ Smooth Acne สำหรับแต้มสิวและหลุมสิวค่ะ พร้อมกับแป้งเอย่า Bright Powder หนึ่งตลับ ทั้งหมดนี้ราคาปกติอยู่ที่ สี่หมื่นแปดร้อย บาทค่ะ ลดพิเศษเหลือ สอง หมื่นสองพัน บาทพร้อมกัน มีของแถมให้ด้วย ของแถมนะคะมี
อ่า
เจ็ด ชิ้นค่ะ มีคู่สระผมสูตรลาเวนเดอร์ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม คู่อาบน้ำนะคะ สูตรทองคำทำให้ผิวกายใสขึ้นขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีชุดเสน่ห์สาว สาม ชิ้น ครีมขาหนีบขาวรักแร้ขาว ครีมกระชับทรวงอกและครีมกระชับน้องสาวนะคะ ทั้งหมดของแถมราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ อันนี้แถมให้ฟรีๆ พร้อมกับรับ gift voucher อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปใช้ในครั้งต่อไปค่ะ ยังไม่พอได้รับกระเป๋าอีกหนึ่งใบ ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
คุณจะได้ลุ้นค่ะไปญี่ปุ่นกับเราด้วย เราแจกหนึ่งรางวัลนะคะ สองที่นั่งมูลค่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทค่ะ เราแจกให้เลยสำหรับเซตนี้ได้ลุ้นได้ลุ้นไม่ใช่แจกนะ
อ่า
ได้ลุ้นได้ลุ้นหนึ่งรางวัลนะคะสำหรับเซตทัวร์ญี่ปุ่นลุ้นโชค เพราะฉะนั้นใครซื้อเซตนี้มีสิทธิ์ลุ้นทุกท่าน
ค่ะ
นะคะ เอาละค่ะเซตนี้นะคะก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นต้องรีบกันสักนิดหนึ่งส่วนใครนะคะสนใจผลิตภัณฑ์วันนี้ที่เราคุยกัน สาม อันดับต้นของ Pasberry ไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้าทองคำนะคะครีมไข่มุกดำหรือกันแดด Sun Bright ร้อยราคาปกติโดยรวมเนี่ย เจ็ดพัน กว่าบาท วันนี้นะคะเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โทรเข้าไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก แปด แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สอง หก แปด แปด หก เก้า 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 วันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอบคุณน้องบิวมากค่ะ ขอบคุณน้องบิวคะ
ค่ะขอบ่คุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้บิวฟุกและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
If you hear me, have it in your heart. Oh, please come back to me, oh baby. I'll be right here if you need someone. But if you hold another, I'll be moving on. It's easier said. Just